บริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือ ปตท.สผ.ได้ยึดถือพันธกิจของ GCNT มาเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบครับ ล่าสุดกับภาพยนตร์โฆษณาที่สะท้อนปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ภายใต้แนวคิด เราจะไม่ปล่อยให้การคอร์รัปชันกัดกินประเทศไทยอีกต่อไป เพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่และยั่งยืนครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังหนังโฆษณาสักเรื่องหนึ่ง ในหนังก็ต้องมีพระเอกหล่อๆนะครับ นางเอกนี่ก็ต้องสวยน่ารัก แล้วก็ต้องเพิ่มนางร้ายสักคนหนึ่ง ทีนี้สมมุติว่าถ้าหนังเรื่องนี้มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น ง่ายๆก็คือโกงนั่นเอง งบก็จะถูกหักออกไปจ่ายใต้โต๊ะ เราก็อาจจะต้องลดทอนบางอย่างออกไป ลดเท่าที่จะลดได้ ตัวอิจฉาก็เอาออกไปเลยแล้วกัน อาจจะเหลือพระเอกได้แค่คนเดียว
อ้าวเฮ้ย
คนนี้ค่าตัวแพงไป ไม่ใช่คนนี้ด้วย คนนี้พอไหว แต่ชุดนี้ไม่ได้นะครับ ชุดนี้เกิน โอเค อยู่ในงบละ แต่มันจะดูหดหู่ไปนะครับ เอางี้ เพิ่มหมาเข้าไปตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้น่าจะเกินงบครับ ดูจากงบที่เหลือแล้วเนี่ย น่าจะได้ประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าถ่ายเลยแล้วกัน
ไม่โกง scene 1 take 1 action
พวกเราคนไทย เอาใหม่
cut cut cut.
ครับ
<laughs> โฆษณาที่มีการคอร์รัปชันนี่ตลกดีนะครับ แล้วการคอร์รัปชันในชีวิตจริงล่ะ ที่ผ่านมา เราอาจเคยชินกับมัน ละเลย ไม่ใส่ใจ แต่การคอร์รัปชันไม่ใช่เรื่องตลก มันทำร้าย และเอาเปรียบชีวิตพวกเราทุกคน นับแต่นี้เราคนไทยทุกคน จะไม่ก้มหน้ายอมรับมัน และจะไม่ปล่อยให้การทุจริตคอร์รัปชันกัดกินประเทศไทยอีกต่อไป ปตท.สผ.ร่วมต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเพื่อยกระดับสังคมไทยให้เป็นสังคมที่น่าอยู่